ขอโอกาสพ่อญาติแม่โยมพี่น้องประชาชนชาวอำเภอซำสูงของพวกเรา ขอเจริญพรเชิญทุกคนทุกท่าน สำหรับผู้สูงอายุของพวกเรานั้นจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ดังนั้นตัวอาตมาภาพพระครูโอภาส กิจจานุกิจ เจ้าคณะอำเภอซำสูงวัดโพธิ์ชัย ก็จะไปฉีดเหมือนกันในวันที่ 7 โรคเบาหวาน ความดัน อะไรก็ฉีดได้อยู่ พอฉีดได้ พอจะก่อนจะฉีดนั้น คุณหมอก็จะวัดความดัน ก็จะตรวจเสียก่อนถึงจะฉีดให้ ไม่เป็นไร ดังนั้นเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนชาวอำเภอซำสูง และเป็นห่วงทั่วประเทศนั่นแหละ แต่ที่ใกล้ๆ พวกเรานี่ก็คือซำสูง หลวงพ่อก็จึงอยากขอเจริญพรเชิญทุกคนทุกท่านพี่น้องประชาชนให้สนใจ ให้เอาใจใส่ในชีวิตของตนเอง ให้ช่วยกัน คุณหมอแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนครบทุกคนทุกท่านในเขตอำเภอซำสูง ไม่ต้องกลัว คุณหมอท่านเก่ง คุณหมอท่านก็ฉีดแล้ว พวกเราก็ต้องไปฉีด ดังนั้นอาตมาภาพจึงอยากจะขอเจริญพรพี่น้อง ทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนในเขตอำเภอซำสูงเรานี้ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เพื่อความอยู่รอดของพวกเราท่านทั้งหลาย เพิ่นว่าอัน 10 ปากว่าบ่ท่อตาเห็นได้แม่ออก พ่อออก 10 ตาเห็นบ่ต้องเอามือจับเบิ่ง ดังนั้นบ่ต้องกลัว คุณหมอเพิ่นมีความพยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและรัฐบาลเพิ่นก็ดี ดังนั้นจึงขอฝากเอาไว้ทุกหมู่บ้านเด้อ ในเขตอำเภอซำสูง อีพ่ออีแม่โยมพ่อโยมแม่เอ้ย ให้สนใจในการฉีดยาวัคซีนเด้อ อย่าย้านเถาะ บ่ย้านดอก อาตมาบ่พอย้าน อาตมาจะไปฉีด คุณหมอนัดมื้อวันที่ 7 เดือนหน้านี่ละ อาจจะไปฉีด ดังนั้นก็จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายทั้งปวงในเขตอำเภอซำสูงหมู่เฮาให้สนใจในการฉีดวัคซีน คุณหมอเพิ่นสิฉีดให้ จึงขออันท้ายที่สุดนี่เด้อพี่น้อง ลูกหลานชาวบ้านชาวเมือง อาตมาภาพจึงขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพนี้ จงดลบันดาลให้พ่อญาติแม่โยมลูกเต้าเหล่าหลานในเขตอำเภอซำสูงและประเทศไทย ทุกจังหวัดให้มีความปลอดภัยในการโรคโควิดในคราวครั้งนี้ รู้สึกว่ามันแพร่ระบาดหนักซะเหลือเกิน จึงอ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ให้ปกปักรักษาคุ้มครองพ่อญาติแม่โยมลูกเต้าเหล่าหลานทั้งใกล้และไกล โดยเฉพาะมันอยู่ใกล้อำเภอซำสูงนี่ล่ะ อาตมาเป็นห่วง เป็นกรณีพิเศษจึงขอ อัญเชิญองค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่ผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองเอาพี่น้องประชาชน ให้ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด อย่าได้พบอันหาญ อย่าได้พานอันฮ้าย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคลอุดมพูนผล จงปลอดภัยทุกคู่ทุกคนทุกท่านเด้อ นี่บาดนี้สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ